ยังคงตามมาต่อเนื่องครับกับประเด็นคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ที่ล่าสุดนั้น DSI แถลงคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D เตรียมเรียกกระปุกพัชราทับทอง แฟนสาวผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระทิงขุนณรงค์นั้น สอบสวนเส้นทางการเงินครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ายังไม่จบลงง่ายๆฮะสำหรับคดีระดับมหากาฬแห่งประเทศไทย อย่างแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ที่มีดาราดังเอี่ยวมากมายครับ ล่าสุดนั้นมีการเคลื่อนไหวอีกครั้งฮะทางด้านของ DSI นั้นจ่อเรียกดาราสาวอย่างกระปุกพัชราทับทอง แฟนสาวของพระเอกหนุ่มกระทิงขุนณรงค์ครับเพื่อมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Forex 3D นั่นเองครับ โดยล่าสุดนะฮะในวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นั้น ได้แถลงผลการดำเนินคดีฟอกเงิน Forex 3D ภาค 4 หลังพบเส้นทางการเงินต้องสงสัยครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับนายอภิรักษ์โกธิ อดีตผู้บริหาร Forex 3D และก็เตรียมออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจงนั่นเองครับ โดยครั้งนี้ได้ออกหมายเรียกบุคคลใกล้ชิดกระทิงขุนณรงค์ที่เคยถูกเรียกไปสอบสวนก่อนหน้านี้จำนวน 3 รายคือ กระปุกพัชราทับทอง แฟนสาวและก็ญาติของกระปุกอีก 2 คน เพื่อมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่มาของเส้นทางการเงินในฐานะพยาน โดยจะเริ่มสอบสวนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ หลังจากที่มีการตรวจสอบพบเส้นทางการเงินมีการเชื่อมโยงกับอภิรักษ์โกธินั่นเองครับ โดยความคืบหน้าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องเฝ้ามองติดตามกันครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ